สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมมีเว็บซื้อ ID rare ๆมาแนะนำนะครับผม และก็มีแฟนเพจซื้อขาย ID มาแนะนำด้วยนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่เลยนะครับผมสำหรับราชดงช็อปเรนเจอร์นะครับมี ID เน้น collabo ขายเต็มไปหมดเลยนะครับมันเลือกซื้อกันได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่หากลุ่มซื้อขายแลกเปลี่ยนนี่เลยนะครับไลน์เรนเจอร์ชมรมดองตัวป้ายเหลืองซื้อขายแลกเปลี่ยนไทยแลนด์มาเข้ากันเยอะๆนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC นะครับก็ในคลิปนี้นะครับเราจะมาตามล่าหาแซลลี่มืดกันด้วยตั๋วนะครับงบประมาณ 55 ใบนะครับอ่ะก่อนที่จะไปตามล่านะครับ ก็ใครสนใจเติมเกมราคาถูกนะ ก็ยังแนะนำนะใครสนใจนะครับแพ็กเกจเนี่ย9 ปีนะครับซึ่งผมรับหมดไปแล้วนะครับเป็นแพ็กเกจ9 ปีอ่ะคุ้มมากได้ทั้ง ruby ได้ทั้งตั๋วเยอะนะครับ ก็ไปจัดกันได้นะครับสำหรับร้าน ruby ธรรมชาตินะครับ ไปเติมมาได้นะครับผมนะเพราะว่า ผมมองว่าแพ็คเนี่ยคุ้มนะครับ พวกการ์ด part ขนอะไรเงี้ยคุ้มหมดนะครับ ไปหาเติมกันนะอ่ะโอเคนะครับ ก็คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปตามล่าแซลลี่มืดคลิปสุดท้ายแล้วนะครับ อันนี้มาตามล่าใน ID จริงจังนะครับ เพราะว่า ID จริงจังเนี่ยผมจะเก็บ ruby ไว้เดือนหน้า เดี๋ยวจะเอาตั๋วเนี่ย เปิดหา เพราะว่า ผม มีช่วงที่ผมไปเปิดนะครับ หากบ 9 ดาวแล้วมันมี กบ hyper เหลืออยู่นะครับ ซึ่งผมคิดว่าแบบเฮ้ย แซลลี่มืดเนี่ยมันก็น่าสนใจสำหรับทีมที่แบบมีกบ hyper แบบเยอะๆแบบกบ hyper เหลือๆกบ hyper มันหายากนะ อย่างที่ผมบอกนะ คือผมจะบอกว่าเอ้ยทำไมแซลลี่มืดเนี่ยทำไมถึงไม่ค่อยน่าปั้นหนึ่งเลยนะครับ มันเป็นตัวละคร Ranger แบบ แสงมืดอะครับ มันเป็นแสงเป็นมืดอะมันปั้นยาก การปั้นเนี่ยมันต้องใช้กบม่วง และกบม่วงตอนเนี้ยทางเกมอะผมยังรู้สึกว่ามันยังหายากอยู่นะครับ อาจจะเป็นสายเติมอะไรเงี้ยอาจจะเข้าถึงได้มากกว่าสายฟรีสายฟรีอาจจะต้องคำนวณในการปั้น เพราะส่วนตัวผมทำช่องมาเนี่ยผมจะทำเน้นไปทางแบบสายฟรี แต่ ID ที่ผมเติมผมก็มี เพราะว่าผมเล่นผมก็อยากเติมบ้าง มันจะได้แบบเพื่อความสนุกนะบางคนเล่นสายฟรีก็เล่นไป แต่ผมเนี่ยจะมาทางสายฟรี เวลาผมแนะนำเนี่ยผมจะเอนเอียงไปทางสายฟรีซะมากกว่า แต่ถ้าเป็นสายเติมหรือว่าแบบกบเหลือกบอะไรเนี่ยปั้นได้เลยนะครับสำหรับแซลลี่มืด และยิ่งเล่นเป็น combo ตัวหนืดเนี่ยผมแนะนำว่าทำได้เลยนะ เพราะว่าแซลลี่มืดเนี่ยผมมองว่าเอ้ยถึง skill แรกอะอย่างที่ผมบอกนะว่าแบบมันอาจจะไม่มีแบบทะลุอมตะใช่ปะแต่ความสามารถ hyper ก็คืออ่ะอยู่ตัวหนืด ซึ่งตัวหนืดเนี่ยมันเกรียนมาก ผมไปเจอมาแม่งโคตรเกรียนตัวหนืดนะครับ แล้วก็จะเป็น รี skill นะครับที่เด่นๆเลยรี skill แบบ ใครแบบเฮ้ยรู้สึกว่าแบบไม่มีตัวรี skill นี่ใช้ได้นะครับ อันดับ top ก็ใช้9ดาว max กันเยอะนะครับ พวกตำนานอะไรพวกนี้ และอีกอันหนึงก็นี่แหละ Rush Attack นะครับ ก็ดีสุ่มติด1 skill ความสามารถ 9 ดาวก็ อาจจะเป็นร่างโคลนนะถ้าทำนะครับ แต่ถ้าผมเล่นผมอาจจะเอาแค่ hyper max ไปก่อนอาจจะไปปั้น คืออย่างที่ผมปั้นนะอย่าง ID ผมเนี่ยอย่าง เห็นได้ชัดเลยนะครับ คือตอนแรกผมก็จะเน้นพวก collabo เนาะพอผมได้ลองปั้นแบบบาวล็อกนะนี่เดี๋ยวเปิดให้ดู พอผมปั้นบาวล็อกแล้วผมมีเกียร์ดีๆใส่ให้บาวล็อกเนี่ยคือทีมมันเปลี่ยนนะเนี่ยบาวล็อกนะครับ ผมแบบปั้นขึ้นมา max นะครับ อันนี้แค่ hyper max นะยังไม่ทัน9ดาวนะ คือผมปั้นมาเล่นจริงเนี่ยแล้วมีเกียร์โดนแน่นอนใส่ให้เนี่ยนะครับโดนแน่นอนปล่อยตัวไวเนี่ยครูเห็นแบบเห็นผลมาก คือเรื่องจริงนะครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ แบบมันชุบมันแบกทีมอะผมใช้คำว่ามันช่วยทีมได้เยอะนะครับ อย่างแบบแรก ๆที่ผมเล่น PVP ใช่ปะมันแบบมันอย่างอันนี้ผมพุ่งตรงนะ ผมเล่น PVP แรก ๆ เนี่ย ป้องกันเนี่ยผมแพ้แบบยับอะ <laughs> จริงๆ ป้องกันผมแพ้ยับเลยนะครับ แบบแพ้แบบเละอะแล้วพอผมปั้นบาวล็อก max นะครับ เล่นเองขึ้นผมสามารถไต่ขึ้นมา3สบายๆ อาจจะยังไม่ถึงยืนมา3หรอกแต่แบบช่วงท้ายแบบเนี้ยถือว่าไต่สบายๆมา3นะครับ แล้วก็มีป้องกันชนะบ้างมีป้องกันชนะบ้าง มีป้องกันแพ้บ้าง แล้วแต่ว่าเอ้ยทีมเขาจะมาตีเราแบบอะไรยังไงประมาณนั้นนะครับ ก็ ID นี้ที่เปิดเนี่ยเพราะว่ากบมันค่อนข้างที่จะน่าจะพอ เดี๋ยวผมจะ เปิดตู้ 9 ปีเดี๋ยวมันจะได้กบม่วงอีกต้อง 2 ตัวนะครับเนี่ยกบม่วงอีก 2 ตัวก็เมื่อกี้ 15 17 18 อีก 3 ตัวเราอาจจะรูบี้ไปเปิดหา หรือว่าจะรอสิ้นเดือนเดี๋ยวมันก็ login ได้กบอะไรประมาณนั้นก็ได้แล้วแต่เราจะบริหารนะครับ ก็เดี๋ยวมาเปิดหาแซลลี่มืดกันนะครับมันเป็นที่การวางแผนอะคือผมอะเอ็นเอียงไปทางผู้เล่นใหม่มากกว่า เพราะว่าผมก็เป็นคนที่แบบมาเล่นใหม่ ID ใหม่ผมก็มีนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยถ้าเราอยากจะปั้นให้มันเก่งจริงเนี่ยผมว่าอาจจะเก็บกบม่วงเนี่ยไปปั้นพวกตัวเก่งๆที่มันโหดกว่านี้ อาจจะเป็นตัวอนาคตที่อาจจะเข้ามาประมาณนั้นนะครับ หรืออาจจะเป็นตัวละครแบบพวกอดูบิทบาวล็อกที่มันเก่งๆอยู่แล้วอนาฬิกาปู่อย่างเงี้ยกำลังมา แต่นาฬิกาปู่เนี่ยมันอาจจะต้องเป็นแนวแบบอาจจะ9ดาวหยุดความสามารถหยุด5วิ มันโกงนะความสามารถหยุดผมก็งงว่าทำไมบอทมันโกงมากเลยนะครับ แล้วก็ตัวหนืดประมาณนั้นเดี๋ยวมาเปิดหากันตอนนี้ผมมี 54 ใบนะครับ เดี๋ยวเราไปแลกตรงกิวอีกสักใบหนึ่งนะครับ เป็น 55 ใบ อ่ะ อาจจะแปลกๆนะผมใส่หูฟัง <laughs> คือพอดีลำโพงผมมันพังเมื่อกี้เลยนะครับ ก็เลยต้องเอาหูฟังมาเล่นนะครับ ก็เลยแบบอาจจะแบบไม่ได้ยินเสียงข้างนอกเลย มันไม่ชินเท่าไหร่นะครับ <coughs> อ่ะผมเปิดไปเยอะแล้ว อย่าง ID เนี่ยนะครับ ID จริงจังเนี่ยผมเปิด คือผมเปิดอ่ะ ผมไม่ได้ทำคลิปก็มีนะแบบ5ใบ ไม่ใช่5ใบ50ใบ60ใบช่วงแรกๆเนี่ยผมก็เปิดไปก็ไม่ได้นะครับ คือแบบมันออกยากเหมือนกันเนาะ ID เนี่ยผมเลยจะมาเปิดอันนี้รอบสุดท้ายแล้ว แล้วส่วน ID อื่นๆเนี่ยผมจะเก็บไว้รอ collabo เลย เพราะว่า ID อื่นๆเนี่ยกบม่วงไม่ค่อยมี ไปรอปั้น collabo ดีกว่า เพราะว่ากบฟ้าเนี่ยทางเกมเขายังแจกค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วมันสามารถหาได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นห้องทดลอง แลกนู่นแลกนี่กิจกรรมแจกเนาะหาง่ายนะครับผมเอามา กี่รอบ 11 รอบเนาะมาเดี๋ยวมาดูว่าจะได้แซลลี่พิชเชอร์หรือเปล่านะ <laughs> อยากได้อยู่นะครับจะได้ไปเสริมทีมเพราะว่าผมก็ต้องถ้าผมปั้นมาผมต้องคัดตัวออกประมาณนั้นใช่อยากได้อยู่อยากได้อยู่ สาวคีย์บอร์ดมาโอ้โห <laughs> สาวคีย์บอร์ดฮัลโหลมาทำไมเนี่ยนะครับก็ ให้ได้เฮหน่อยนะครับให้ได้เฮหน่อยมาหน่อยนะครับแซลลี่พิชเชอร์นะครับ มาหน่อยนะ มันเป็นทางตัวปวดนะผมว่ามันเป็นทางตัวปวดนะตัวมืดส่วนถ้าจะโอ้โหอันนี้ก็เก่าเกินไปนะครับไม่ได้เรื่องกับตัวบินตัวนี้ <laughs> คือแบบถ้าให้เน้นนะ ผมว่าไปปั้นพวกแสงเนี่ยมันดูดีกว่านะเพราะว่าทางมืดมันจะเป็นแนวทางป่วน ที่ดีๆเนี่ยจะเป็นไว้ไว้เนี่ยมันเอาไว้ กำจัดพวกแสงโอ้โหมาทำไมเนี่ยไอ้นี่มันฟาร์มได้นะเนี่ยเจมเนี่ย <laughs> โอ้โหตายละ ออกมาหน่อยนะอยากได้นะก็อยากได้อยู่เพราะว่ากบมันก็เหลือแต่ถ้ากบผมไม่เหลือผมก็ไม่เอาหรอกแต่อันนี้มันเหลือไงก็เลยแบบอยากเอามาปั้นเล่นบ้างนะครับเพราะว่าทีมผมก็โอ้โหได้มาแล้วนะครับแบตเตอร์เอาซ้ำมาทำไมนะครับ <laughs> อยากได้แซลลี่พิชเชอร์นะครับผม เอาหน่อยมาหน่อยนะครับ ออกมา <laughs> ออกมาเร็วออกมาเร็วนะ มาโอ้โหล็อกเก็ตโอ้โหมันออกยากเหมือนกันเนาะ อีกกี่รอบอะ6รอบนะครับมาแซลลี่พิชเชอร์ ออกมาหน่อยนะครับ ออกมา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 เร็ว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 ออกมา พิชเชอร์ โอ้โหแซลลี่แต่อะไรก็ไม่รู้นะครับแซลลี่อะไรก็ไม่รู้ <laughs> เอามาให้ได้เฮหน่อยนะครับอยากเฮนะเนี่ย มาออกมาแซลลี่พิชเชอร์ โอ้โห4รอบสุดท้าย เราไปพักเบรกกัน <laughs> โอ้ยนี่ผมอุตส่าห์แบบทุ่มเทแบบเขาเรียกว่าอะไรนะทุ่มเทแบบเอา ตั๋วเนี่ยมาเปิดเยอะเหมือนกันนะผมว่าเปิดไปเกือบ100กว่าใบละนะครับรวมๆเนี่ยแต่ผมไม่ได้มาอัดคลิปไง ก็ไม่ออกเลยเนาะ ID คนมันจะไม่ออกนะแต่ทุก ID ผมก็ไม่ออกนะที่เปิดมาใช่ไหมก็ไม่มี ID ไหน ID ที่ผมเอามาก็เป็น ID เพื่อนเอามาปั้นรีวิวนะครับช่วงต้น โอ้โหตัวเดิมเลยแซลลี่อะไรเนี่ย โอ้โหออกมาทำไมนะครับ จะเอาแซลลี่มืดนะฮะแซลลี่พิชเชอร์ ออกหน่อยนะครับ มา ออกมา <laughs> เฮ้ยออกจริงวะ เฮ้ย อ่ะถือว่าได้อ่ะงั้นผมต้องปั้นแหละในเมื่อออกมานะครับต้องปั้นต้องปั้นโอ้โหออกจริงว่ะคือผมกำลังบ่นเลยว่าผมเปิดอะไม่ออกเลยนะครับ100กว่าใบอ่ะผมรวมๆเป็น100นะเพราะช่วงต้นผมเปิดไป30ใบ50ใบ60ใบบ้างอะ100กว่าใบแน่นอนสุดท้ายก็มาอ่ะเดี๋ยวมาดูทีม PVP ก่อนนะว่าผมเล่นแบบไหนบ้างตอนนี้ ถ้าเข้ามาเนี่ยถ้าหลุดเนี่ยอาจจะเป็น โอลิเวอร์หลุดนะครับไม่ก็ริมูรุเดี๋ยวดูก่อนว่าผมจะไปทาง combo ยังไง หรือไม่ก็อาจจะเดี๋ยวต้องรอดูเพราะว่าตัวบินเนี่ยผมยังใช้อยู่หรือไม่ก็ผมจะเลือกทีมก็คือไม่เอาตัวบินเดี๋ยวต้องลองดูว่าจะมาแทนยังไงอะไรยังไงนะครับเพราะว่าทีมเนี่ยผมมีบากิรี skill แล้วแต่ผมจะเอามาเสริม ต้องเลือกต้องคัดทีมส่วนเอมิเลียเนี่ยยังดีอยู่ผมอาจจะโยกแบบ เอเลนไปไว้อีกทีมหนึ่งประมาณนั้นเดี๋ยวต้องรอดูนะ เป็นว่องไวแซลลี่พิชเชอร์ ถือว่า เดี๋ยวมาอัพกันก่อนดีใจวะ <laughs> เอามา ออกสักทีนะครับผมมาอยู่ใน ID ตัวเองแล้วนะครับ ผมมีกบกี่ตัวแล้ววะ15ใช่ไหมอันนั้นสุ่มได้อีก17 login เดือนอีก1ตัวนะครับ ห้องทดลองผมแลกไปยังวะ ห้องหลอมมาแลกไปแล้วนะครับกิลก็แลกไปแล้วนะครับก็น่าจะขาดอีกประมาณ3ตัว3ตัวก็ ถ้าผมไม่รีบนะ <laughs> ถ้าผมไม่รีบนะแต่ถ้าผมรีบผมก็ต้องเอารูบี้เปิดกบน่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับ เปิดกบไปเลยปะเปิดไปเลยเพราะว่าเราขาดอีกนิดหน่อยนะครับเอารูบี้เปิดไปเลยมันจะได้ปั้นมาเล่นเลยนะครับส่วนเดือนหน้าเราก็เอากบฟ้าไปเน้นโคลาโบประมาณนั้นนะครับ เอาเปิดไปสัก2รอบนะผมขอกบม่วงสัก 3-4 ตัว 3-4 ตัวไม่น่าหมดหรอมั้งนะฮะ มา <laughs> เปิดไปเลยเปิดไปเลยนะครับเพราะว่า ผมไม่น่าหากบม่วงได้ละต้องน่าจะต้องเปิดอ่ะผมอยากรีบปั้นไง โหไม่เอาดิม่วงดิ นะฮะผมดูแล้วน่าจะรูบี้หมดนะ <laughs> น่าจะรูบี้หมดนะครับออกมาตัวเดียวเองม่วงมาม่วง ม่วง โอ้โห9ดาว ไม่นะ โอ้โห9ดาวออกผมอยากได้ม่วงอ่ะอะโหล เอามา ม่วงมา ม่วง โอเคหมดเนื้อหมดตัวเลย <laughs> ม่วง ม่วงโอ้โห ม่วง โอ้โห คุณพี่ มันออกดีเหลือเกินมากบ9ดาวเนี่ย <laughs> ไอตอนที่ผมตามหาไม่ออกนะครับ <laughs> ออกมา2ตัวเลย800รูบี้เองเอาเปิดอันนี้หน่อยมา โอ้โห อ่ะก็ดีใจอ่ะออกมาก็โอ้โหนี่3ตัวเลยนะโอ้ ก็ดีใจนะออกมาต้อง2ตัว800รูบี้นะครับ เนาะจังหวะเนาะเนี่ยจังหวะมันจะมาเนาะนะครับจังหวะมันจะมามันก็มานะครับนี่9ดาว2ตัว <laughs> จังหวะจะออกนะครับก็ออกเนาะดีจริงๆนะครับอ่ะ โอเคนะครับมาเดี๋ยว เรา ผมขอเช็คกบก่อนนะ คือมันออกมาแค่2ตัว ผมขาดแน่นอนแล้วตัวหนึ่งนะครับ กบ hyper 17 ตัว อ่ะพอดี 17 อาจจะผมต้องเอา ruby ไปรีสายอีกเนี่ย 1 2 3 4 5 ตัว รีสายต้อง 5 ตัว เพราะว่ามันเป็นว่องไว pitcher ใช่ไหม ต้องรีสายอีกนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวมาสักหน่อยสักหน่อย มาปั้นมาอะไรกันหน่อยนะ อยู่ไหนวะ pitcher ว่องไว มืด ว่องไวมืดนะครับ ส่วนกบเราได้มาเราก็เก็บไว้นะครับ เก็บไว้ เก็บไว้ สะสมไว้นะครับ เอาผมทำไอ้นี่ไม่ได้นี่หว่า ต้องไป หาวัตถุดิบ <laughs> โอเคครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ ไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่จบนะครับ ผมก็โอ้โห กบ9ดาวออกมาต้อง2ตัวแต่ถือว่าดีใจอ่ะดีใจ ดีใจ ดีใจแล้วกันเนาะ <laughs> ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ